เรามาบันทึก quest กันหน่อยนะคะ เป็น quest ปลาคาร์ฟม่วงนะ หลังจากที่ห่างหายไปนะคะ ประมาณสามอาทิตย์นะ ไม่มี quest ปลาคาร์ฟม่วงเด้งเลย วันนี้ก็โผล่มาให้นะคะ ตอนหัวค่ำ แต่ว่ายังไม่ได้กดรับ ก็เอาไว้ตอนที่พร้อมค่อยกดทำ เราจะมาดูกันนะคะว่าคราวนี้เราจะได้ทำ quest อะไร แล้วก็ถือโอกาสนี้นะคะ ฝึกพากย์ไปด้วยในตัวนะคะ กดรับเลยนะคะ โอ้ เป็น quest ที่ชื่อว่านครมั่งคั่งนะคะ ก็จะเริ่มด้วยการอ่านจดหมายที่ส่งมาถึงเรา ยอดฝีมือ มีสมบัติบางอย่างที่ดูแตกต่างออกไปจากเดิม รับรองว่าเจ้าคิดไม่ถึงมันแน่ๆ รีบมาเร็วเข้า จากจูโส่ยง้วย เจ้าของร้านขุมทรัพย์จตุสมุทรนะคะ เราก็จะไปพบกับจูโส่ยง้วย เจ้ามาแล้วสินะ ยอดฝีมือ สมบัติอะไรที่เจ้าคิดว่าข้านึกไม่ถึงแน่ๆ สมบัติของแปะเง็กเกีย ทำไม หรือว่าเจ้ากำลังคิดถึงมันอยู่หรือ แปะเง็กเกียปรากฏตัวที่เซียงโจว แถมยังมีธาตุล้ำค่าทั้งห้าสัญลักษณ์บ่งบอกอีก ข้าว่าทรัพย์สมบัติของหลี่ตึงที่แปะเง็กเกียซ่อนไว้ต้องปรากฏมาแล้วแน่ๆ ถ้าหามันเจอแล้วก็ ว้าว ชาตินี้คงรวยเละแน่ นี่เจ้าฝันกลางวันอยู่หรือไง ข้าไม่ได้ฝันกลางวัน ข้าจะทำจริงๆ ชิงเหมียวชิ่วออกเงินให้ข้าเพื่อซื้อเบาะแสสามอย่าง เบาะแสพวกนี้อยู่แยกกันคนละที่ ถ้าแกะสถานที่พวกนี้ได้ ข้าต้องเจอสมบัติของแปะเง็กเกียแน่นอน สามเบาะแส แสดงว่ามีสามสถานที่ เจ้าเองก็คงสงสัยเหมือนกันกับข้า รีบไปเถอะ รีบไปหากัน หากหาสมบัติได้ แน่นอนว่าเจ้าเองก็จะได้ส่วนแบ่งเหมือนกันนะ นี่คือเบาะแสทั้งสามที่ข้าจะให้กับเจ้า ข้ารู้นะ เจ้าอยากไปใจจะขาดแล้วใช่ไหม ไม่ได้อยากไปเลยจ้ะ ข้าไปได้ แต่ไม่ใช่เพราะว่าอยากร่ำรวยหรอกนะ แต่มันเป็นเพราะ มันเป็นของที่เกี่ยวข้องกับแปงเง็กเกีย ข้าไปดูหน่อยคงไม่เสียหายอะไร ตรวจสอบเบาะแส อยากหยุดนิ่ง อยากเคลื่อนไหว อยากแปรเปลี่ยน ประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรกันนะ เราก็จะไปพูดคุยกับบัณฑิตลิ่วย่งนะคะ เพื่อให้เขาช่วยถอดเบาะแสสถานที่ให้เรา ยอดฝีมือเจอปัญหาอะไรงั้นหรือ อยากหยุดนิ่ง อยากเคลื่อนไหว อยากแปรเปลี่ยน ชีวิตเกิดและดับ เวียนว่ายไปตามเวลา ท่านรู้ไหมว่าบทกวีนี่หมายถึงที่ไหนของเซียงโจว หยุดนิ่งและเคลื่อนไหว ความเป็นและความตาย ทั้งสองเป็นสิ่งตรงข้ามหมุนเวียนไม่รู้จบ และคอยขับเคลื่อนให้ทุกสิ่งบนโลกนี้ไปข้างหน้า เท่าที่ข้ารู้ ที่เซียงโจวมีสถานที่ชื่อว่าหยินและหยางเวียนบรรจบ มันเป็นที่ที่หลอมรวมสิ่งของที่อยู่คนละขั้วกัน หยินและหยางเวียนบรรจบ ใช่แล้ว ยอดฝีมือเป็นคนเฉลียวฉลาด ยังไงก็ไม่ผิดพลาดแน่นอน ไปที่หยินและหยางที่เซียงโจวนะคะ ดอกบัวที่อยู่ใต้ต้นไม้สองต้นดูแปลกๆ เรามาสำรวจกันก่อนเถอะ ใต้ต้นไม้สองต้นนี้เหมือนจะมีกลไกซ่อนอยู่ ให้ไขกลไกทั้งสอง ให้ทำอะไรล่ะ เหมือนจะต้องหมุนกลไกนี้ตามลำดับของอะไรสักอย่าง ตามลำดับของอะไร อ่า ให้ทำอะไรล่ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจโจทย์เท่าไหร่นะคะ ไม่ถูกอีก เอ่อ ให้ทำอะไร อ้าว นี่ก็ไม่ถูก อืม อ้าว กลไกถูกรีเซ็ตอีก ต้องทำให้มัน กลายเป็นสีขาวใช่ไหม ไม่ถูก ถ้าไม่ถูกอาจจะต้องสลับแล้วล่ะ สลับซ้ายขวาใช่ไหม อ้าว ไม่ถูก อย่าบอกนะเริ่มจากดอกนี้ ไม่ถูก มันขาวไปสองอันแล้วนะ อืม มีคู่ที่ตรงกัน เธอขึ้นสีทอง อ้าว ผิดเลยทีนี้ ต้องทำให้ขาวทั้งหมด อ๋อไม่ใช่ ถ้าทองกดไม่ได้แล้ว อ๋อ ทางนู้นทำให้เป็นสีขาว ทางนี้ทำให้เป็นสีทองเหรอ อ้าว ทำให้เป็นสีทองทั้งหมด กลไกต้นนั้นแก้แล้ว เหลือกลไกต้นนี้ โอเคอ่ะ ก็คือทำให้ต้นไม้ฝั่งต้นเขียวนะคะ ทำให้ดอกบัวกลายเป็นสีทอง โดยการเดิน ไม่ต้องข้ามฝั่งกลับไปกลับมานะ ก็คือกดที่ใต้ต้นไม้แหละ แต่เดินในทิศทางเวียนตามเข็มนาฬิกานะคะ ต้น ต้นไม้สีขาวนี่ก็เหมือนกัน เวียนไปตามเข็มนาฬิกา กลไกถูกแก้แล้วรีบไปเปิดกล่องสมบัติกันเถอะ มีจดหมายอยู่ในหีบสมบัติ เมื่อเปิดออกมีข้อความว่า วายุมิอาจกลาย จุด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  อ่านไม่ทัน เราก็จะกลับไปพูดคุยกับบัณฑิตลิ่วย่งนะคะ ยอดฝีมือเจอปัญหาใหม่อีกแล้วเหรอ วายุมิอาจสะ วายุมิอาจกลาย แสงชาติทอสายนิรันดร์ ท่านรู้ไหมว่าบทกวีนี่หมายถึงที่ไหนของเซียงโจว ที่เซียงโจวมีอยู่สองแห่งที่คล้ายกันกับที่อธิบายในบทกวีนะ ที่แรกมีชื่อว่ายอดเขากระเรียน ส่วนอีกที่ชื่อว่าหมู่บ้านม่านหมอก ยอดฝีมือจะลองไปดูทั้งสองที่เลยก็ได้นะ ขอบคุณท่านมาก ยอดเขากระเรียนกับหมู่บ้านม่านหมอก ลองไปตรวจสอบที่หมู่บ้านกระเรียนก่อนก็แล้วกัน ยอดเขาค่ะ ยอดเขา ไปที่ยอดเขากระเรียนนะคะ มีใบเมเปิ้ลอยู่ทุกที่ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลมพวกนี้หรอก ลองไปที่หมู่บ้านม่านหมอกดีกว่า กลไกที่นี่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับดนตรี ตามหาเบาะแสก่อนดีกว่า เกี่ยวข้องกับดนตรีเหรอ ให้ทำอะไรล่ะ โด เร มี ซอน ลา อ้าวผิด เกี่ยวข้องกับดนตรี ให้เล่นเพลงอะไรล่ะ โดเรมีซอลลา มีเพลงอะไรบ้าง โดมีเรซอลลาโด มีเพลงสรรเสริญจันทร์นะคะ มีเรซอลลาโด ลองดูนะ มี เร ซอน ลา โด เอ้า ไม่ได้ อ๋อ เขามีเบาะแสให้ แล้วเราก็ไม่ดูเลย นี่คือตำราบทเพลงหุบเขาวายุ บรรเลงโดลาเร ซอนมี ตามลำดับ อือหือ แสดงว่าไอ้ด่านเมื่อกี้มันก็มีเบาะแสให้ตรวจสอบนะ แต่เราก็ไม่อ่านไง โธ่ตายแล้ว โดลาเรซอนมี โอเค โด ลา เร ซอน มี เอ้า ทำไมอ่ะ โดลาเรซอนมีก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ โด เร ซอน มี อืม มันเลงไม่ถูกเหรอ ยังไงเนี่ย ยังไง เล่นตามเบาะแสแล้วนะ เพลงหุบเขาวายุ มีซอลเลลาโดไง อ้าว มีเบาะแสตรงนี้ด้วย มีสองเพลง เอาแล้ว มีสามเพลง เอาเพลงอะไรก่อนล่ะทีเนี้ย อันนี้เพลงหมู่บ้านม่านหมอก ที่นี่หมู่บ้านม่านหมอกต้องเล่นเพลงนี้ใช่ไหม โดมีลาซอนเร โด โอมาเอาผิดผิดแล้วผิดแล้ว แต่มันไม่มีมีนะ เอามีนี่ โด มี ลา ซอน เร อ่าถูกนะคะ เล่นเพลงหมู่บ้านม่านหมอกนะ นี่คือตัวอย่างผู้เล่นนะคะ ที่ทำ quest ง่ายๆให้เป็น quest ยากๆได้นะ เอาไปเปิดกล่องสมบัติกันค่ะ มีจดหมายอยู่ในหีบสมบัติ ไปถามท่านลิ่วย่งที่ไข่ฟงดีกว่า ท่านลิ่วย่งบัณฑิตลิ่วย่งนี่นะคะ ถ้าจะเปรียบก็คงจะเป็น Google ของเกมนี้แหละนะ ยอดฝีมือเจ้าเจอเบาะแสใหม่อะไรหรือ ลมศิลาพัดป่าขาวหวีดหวิว สะท้อนวิวดอกโลหิตติดตรึงตรา ท่านรู้ไหมว่าบทกวีนี่หมายถึงที่ไหนของเซียงโจว เซียงโจวไม่มีที่แบบนั้น อยู่ที่เมืองอื่นหรือเปล่า ไม่ใช่หรอก ต้องเป็นเซียงโจวแน่ๆ ไม่ได้ดื่มสักหน่อย หัวข้าไม่แล่นเลย เช่นนั้นปล่อยให้ข้าจัดการเอง ไปพูดกับเถ้าแก่เนี่ยนะคะ หาสุรามาให้บัณฑิต เช่นเคยนะคะ ที่ไกลๆเราจะไม่ขึ้นม้า แต่ถ้าวิ่งใกล้ๆนี่ขึ้นม้าในบัดดล ยอดฝีมือกินอะไรหน่อยไหม เอานารีแดงมาไหหนึ่ง ได้ ยอดฝีมือรับไปสิ ขอบคุณมาก ไปส่งเหล้าให้ลิ่วย่งค่ะ สมกับเป็นบัณฑิตแห่งเรือนเมาไม้นะคะ ต้องได้ดื่ม ท่านเลี้ยวดื่มเหล้ากัน จากเบาะแสนี้แม้จะค่อนข้างยาก แต่ข้าคิดว่ามีคำใบ้ซ่อนอยู่ บทกวีครึ่งหลังพูดถึงดอกโลหิต ที่เซียงโจวมีเนินเขากุหลาบพันปี เจ้าลองไปดูหน่อยไหม จริงด้วย ข้าจะลองไปดู ไปที่เนินเขากุหลาบพันปี อัคคีก่อกำเนิดวารีสูญสลาย ให้แก้กลไก จ้ะ แก้ยังไงนะจ๊ะ มีเบาะแสอะไรไหม อัคคีประสานก่อร่างเป็นวารี อืม เบาะแสก็ไม่มีหรอ ชนเสาแดง แล้วก็วาร์ปออกมา สุดยอดเขาไกลรวมไฟวารี อ่า เมื่อกี้เดินชนหินที่มีแสงสีฟ้าเนี่ยค่ะ สุดยอดเขาไกล รวมไฟวารี รวมยังไงอะ ทำไม่ถูก เดินชนหินแดงไม่ถูก อ่ะ หินฟ้าบ้าง ไม่ถูกอีก อ่ะ ไปชนหินที่มีแสงสีฟ้านะคะ อันขวาสุด อ่ะกล่องสมบัติตกแล้ว ไอ้ที่ง่ายก็ง่ายง่ายเนาะ ไอ้ที่น่าปวดหัวก็ปวดหัว มีจดหมายอยู่ในหีบสมบัติ เบาะแสนี่ชัดเจนมาก ไปที่เส้นขอบฟ้าดูดีกว่า ไปที่หนึ่งเส้นขอบฟ้า ด้านหน้ามีสมบัติอยู่จริงๆด้วย ไปดูกันก่อนแล้วค่อยว่ากัน ตรวจดูกล่องสมบัติ เจ้าเป็นใครกัน หัวหน้าทหารหลวงโผล่มานะคะ ช้าก่อน ข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้า ได้สิ ข้าเองก็ไม่อยากมีเรื่อง ข้าจับตาดูเจ้ามาสักพักแล้ว เจ้าเอาแต่ทำตัวลับๆล่อๆในเซียงโจว ตกลงมีแผนอะไรกันแน่ หาสมบัติ สมบัติอะไร ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน คงเป็นสมบัติของแปะเง็กเกีย หรือเป็นสมบัติที่หลี่ตึงซ่อนไว้ ถ้าหาเจอแล้วคงรวยยันชาติหน้าเลยล่ะ <laughs> เซียงโจวจะมีสมบัติได้ยังไง เสียเวลาข้าจริงๆ เจ้าตามหาต่อเถอะ ข้าไปละ อะไรกัน ที่นี่ไม่มีสมบัติเหรอ ข้าก็คิดว่า ช่างมันละกัน รีบเอากล่องสมบัติไปให้แม่นางจูก่อนดีกว่า กลับไปพูดคุยกับจูโส่ยง้วยนะคะ ยอดฝีมือกลับมาแล้วเหรอ เจอสมบัติไหม แน่นอน หีบนี้ข้างในมีอะไรเหรอ ข้ายังไม่เปิด รอเปิด รอเปิดพร้อมเจ้านี่แหละ เปิดกล่องเจอคัมภีร์เต้าเต๋อจิง อะไรเนี่ย ชิงเหมียวชิ่วเอาอำข้าเล่นเหรอ ทำไมเป็นคัมภีร์เต๋าเต๋อจิงล่ะ คัมภีร์เต๋าเต๋อจิง ถ้าสำเร็จวิชาในนั้น นี่ยิ่งกว่ารวยล้นฟ้าอีกนะ <laughs> จูโส่ยง้วย สมาคมพ่อค้าร่ำรวยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ คงจะไม่ต้องพึ่งสมบัติสินะ เอ๊ะ ก็จริงอยู่ ข้าไม่ได้หลงไหลอะไรหรอก แค่อยากรู้เฉยๆ งั้นเหรอ งั้นข้าขอตัวก่อนละ แม้ว่าไม่ได้สมบัติของแปะเง็กเกีย แต่ขอบคุณยอดฝีมือที่ช่วยข้ามาตลอด ข้าจะตบรางวัลให้หนักเลย <laughs> ข้าก็ต้องขอบคุณแม่นางจูด้วยเช่นกัน จบ quest นะคะ เรามาดูของรางวัลของ quest นี้กันนะคะ ได้ตั๋วฟ้า ห้าร้อย ใบ เงิน สองหมื่น เหรียญเงินนะคะ หรืออีแปะ ได้เสกคัมภีร์ม่วง สาม แผ่นนะคะ และได้ประดับเอวนะคะ ผู้ห้อยสีส้ม quest นี้ก็ไม่ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากนะคะ ขึ้นอยู่กับไหวพริบผู้เล่นนะคะ อ่า ไปที่ต้นไม้ด่านแรกก็มีเบาะแสที่โคนต้นไม้นะ ลองกดอ่านตรงนั้นก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ไม่ต้องวิ่งวนไปวนมาอย่าง อย่างผู้เล่นอ่อนดอยอย่างกายาศาสตร์นี่นะคะ โอเค คลิปนี้ใช้เวลาไป สามสิบ นาที ขอบคุณนะคะสำหรับใครก็ตามที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนสรุปข้อมูลรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับเบาะแสและสถานที่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปสามารถดูจากตรงนั้นได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ